เฮ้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 เออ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 อันนี้อะไร อ๋อเรามาส่งพัสดุ โอเค แล้วส่งที่ไหน อ๋อเราเป็น ขนส่งเนื้อเหรอ ส่งที่นี่ใช่ไหม โอเค ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับ ของมาส่งครับ อ้าวเฮ้ย กูเอามือไหนถือไฟฉายวะเนี่ย ฉายไฟเฉยเลย อ๋อกด E กด E เพื่อวาง มีของมาส่งครับ ถ้าไม่มีใครรับผมก็ วางแม่งตรงเนี้ย <laughs> ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตค้นสถานที่แห่งนี้นะเอ้ย อ๋อเอากล่องไปวางตรงนั้น แต่โอ้โห งานมันยังทำคาอยู่เลยนะเนี่ย โอเค ฮึบ เสียงอะไร อย่าบอกนะ แม่งเอ้ย <laughs> แม่งเอ้ย มึงเล่นกูแล้วปล่อยไป ปล่อยไป ตรงนี้มีทางเว้ย ตรงนี้มีทาง ค่อนข้างที่จะอันตราย โอ้โห กระดูกอารมณ์อะไร หนี ฮัลโหลครับผมต้องการกุญแจ ผมโดนขัง ผมโอ้โหทาง <laughs> โอ้โหทาง มันช่างเปลี่ยวซะเหลือเกิน ผมโอ้โห นี่มึง เอาหมูมาทั้งฟาร์มเลยป่ะเนี่ย ผมต้องการที่จะออกไปจากที่นี่ ช่วยผมด้วย <laughs> ช่วยผมด้วย เสียงอะไรวะ อุ้ย มืด ลืมไปเรามีไฟฉาย นี่คืออะไร เนื้อ โอ้โหอะไรวะน่ะ มันเรืองแสงตัวนั้นด้วย ค่อนข้างที่จะเข้าใจผม เอากุญแจ หยิบกุญแจเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรอะ ท่อมีชีวิตหรือไงเนี่ย เราต้องส่องดีๆแล้วไอ้แดงๆนั่นคืออะไรวะเนี่ย เป็นลูกตาคนหรือว่าปุ่มอะไรสักอย่าง เราต้องเข้าไปดูเป็นปุ่ม โอเคมีคันโยกตรงนี้ ตึ้ม เรียบร้อยพลังงานเปิด แม่งวิ่งมาแน่ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะโอ้ยเหี้ยหาปุ่มไม่เจอหาปุ่มไม่เจอหาปุ่มวิ่งไม่เจอ ไงแล้วไงแล้วไงแล้วไงปิดเลยลาก่อน นึกว่าจะมีคนมาล่าที่ไหนได้ ผีตัวอะไรก็ไม่รู้ สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดมาล่าเรา โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันแงลิฟต์แงลิฟต์แอบก่อนแอบก่อน มันไม่เห็นหรอก มันไม่มีทางเห็น <laughs> มันต้องผุดขึ้นมาสักที่หนึ่งอะ แถวเนี้ยตรงกลางเนี่ย โอ้โหนี่ทางอะไรวะเนี่ยทำไมมันเปลี่ยวจัง โอ้ยเหี้ยผี มันผุดเข้าไปในนี้ สิ่งที่มันเดินเข้าไปตรงนี้เราก็ต้องตามเข้าไปสินะเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ อยู่ข้างหลังเหรอ ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเดี๋ยวไปไม่ได้ไปไม่ได้ ติดคือติดคือ ช่วยด้วยติดคือติดคือ ถอยหลัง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 ชนตัวอะไรวะนี่ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โหแม่ง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย วิ่งหนืดมากวิ่งหนืดมากจุดยี่ ไปเปิดไอ้สัตว์กด <laughs> ไอ้สัตว์กดเราต้องเอาไฟฉายแช่ใส่มัน อ๋อกดอีค้าง มาเร็ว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  มันตามหลังกูมา มันมาแล้ว มันมาแล้ว เย่ อย่างน้อยก็ยังรอด อ้าว เอาดี intro อ่ะเนี่ย เดี๋ยวนะกลัวไม่ใช่ละ กูไม่ใช่ กูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ เอาเวลาที่หนีกูคืนมา